นิทานเรื่องความสวยงามกับความคงทน ต้นโบตั๋นเป็นต้นไม้ที่มีลำต้นและดอกอันงดงาม มันได้ฉายาว่าเจ้าหญิงแห่งมวลดอกไม้ ซึ่งต่างจากกระบองเพชรที่มีรูปร่างขี้ริ้ว ดูแล้วไม่น่าสวยตรงไหนเลย และต้นของมันก็ยังเต็มไปด้วยหนามมากมาย ต้นไม้อะไรก็ไม่รู้ช่างไม่มีความสวยงามเอาเสียเลย สู้ข้าก็ไม่ได้ ข้าสวยกว่าเจ้าตั้งเยอะ คนก็นิยมกันด้วยนะ ต้นโบตั๋นพูดเยาะเย้ยต้นกระบองเพชรอย่างได้ใจ เจ้ากระบองเพชรตอบไปว่า โถเจ้าโบตั๋นผู้น่าสงสาร เจ้าลุ่มหลงในตัวเองมากเกินไป เราอาจจะมองคนที่ภายนอกไม่ได้นะ การมีชีวิตอยู่เพื่อความงดงาม มีประโยชน์อันใดเล่า จิตใจที่กล้าแกร่งต่างหากที่จะทำให้เราฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ ต่อมาเมื่อถึงฤดูร้อน ความแห้งแล้งได้มาเยือน ต้นโบตั๋นกำลังจะตาย ใบของมันแห้งเหี่ยวลง ดอกก็ร่วงโรยไป แต่ต้นกระบองเพชรนั้นลำต้นของมันยังแข็งแรงและเขียวสด มันไม่สะทกสะท้านต่อความแห้งแล้ง แต่ยังคงสดชื่น และมีชีวิตชีวาเช่นเดิม จบแล้วค่ะ จัดทำโดยเด็กหญิงแป้งขอไม่บอกชื่อจริงนะคะ และนี่ก็คือรูปตอนที่ฉันไปเล่นน้ำทะเลค่ะ